อาจารย์วรรณรัตน์ครับสวัสดีครับ นี่คือเตาเผาถ่าน แบบหุ้นส่วนหรือว่าบริษัทนะครับ เป็นเตาที่พึ่งพาอาศัย ศูนย์รวม ในการเผาไหม้ควันครับ จุดเดียวสี่เตา เตาสี่เตานี้ไม่ใช่เตาเล็กๆนะครับ อาจจะทำให้ใหญ่กว่า ที่อกำหนดได้ แต่ในทางที่จะปฏิบัติง่ายๆก็คือว่า กว้าง เส้นผ่าศูนย์กลางเตาสามเมตร สูงสามเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางนี่สามเมตร เตานี่ขนาดสามเมตรทุกเตานะครับสี่เตา สี่เตาแบบนี้ แล้วก็มีหอบังคับควันหรือว่าหอ เป็นห้องเผาไหม้ควันนะครับเป็นห้องเผาไหม้ควัน หนึ่ง หนึ่งห้อง ทุกเตานี้จะเชื่อมเชื่อมโยงถึงกันหมดด้วยท่อใต้ดินนะครับท่อนี้ ขุดลงไปในดินใช้ดินทำได้ปั้นเลยแล้วก็ทำเป็นโค้งเป็นหลังคาโค้ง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  นะสามารถก่อเป็นอิฐ ก่อเป็นอิฐโค้ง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 นะครับวิ่งรอบเตาเชื่อมกันทุกเตานะครับ เตานี้เป็นแบบโดมโค้งนะครับจะเป็นเตาอิวาเตะเตาที่เขาเผาถ่านอยู่ซึ่งจะมีซุ้มความหนา ความหนาด้านล่างนี่หนากว่าด้านบน ด้านบนนี่ใช้อิฐน้อยกว่าด้านล่างนี่อาจจะใช้ถึงสี่ก้อน ความหนาอยู่ที่ประมาณ ศอกกว่านะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนอย่างน้อยนะครับ เพื่อสะท้อนความร้อนเข้าไปในเตา นี่คือรูปแบบประตูเตา ประตูเตาก็เขาจะใช้ก่อก่ออิฐ ปิดเวลาเราเรียงไม้เสร็จแล้วก็จะปิดแบบนี้ ครับปิดหมดทั้งหมด ซึ่งถ้าเป็นการพัฒนาในรูปแบบใหม่ ที่อจะแนะนำ ก็คือทำเป็นเหล็กเลย ทำเป็นประตูเหล็กแล้วก็เปิดปิดได้นะครับออกแบบให้ดีเชื่อง่ายในการปฏิบัติในการทำงานแต่ละครั้ง ครับประตูเตานี้เราเปิดปิดเป็นบานเหล็กบางๆไม่ต้องใหญ่มากเพื่อสะดวกในการ เปิดปิดสำหรับเวลาปิดควันนะครับเผื่อเราไม่ได้เผา เพราะว่าเตานี้มันจะต้องมีส่วนร่วมในการ ที่เราจะต้องเผาเตาอื่น ไปพร้อมๆกัน เกิดเราไม่สามารถจะเผา ทั้งสี่เตาพร้อมกันได้เราก็จะต้องปิดประตูเตานี้เพื่อไม่ให้ควันเนี่ยเล็ดลอดออกมา แล้วช่องทุกช่อง นะครับจะเป็นสี่รูหกรูอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะมี ท่อใต้ดินเหมือนกันท่อนี้เชื่อมกับรูทุกรูที่ออกมาจากเตาเนี่ย รูนี้ก็เป็นรูควันควันที่ ไม้ไล่ออกมานะครับที่ออกมาจากไม้ที่เราอบเป็นถ่านครับ วิธีการจุดไม้ก็คือจุดไม้โดยตรงแต่จะมีท่อหรือว่าอุโมงค์ จุดไฟนะครับจุดเข้าไป ในเตานะครับ จุดเข้าไปในเตา ตามระบบที่ที่มีอยู่ปัจจุบันนี้แหละ นะก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่อเพิ่มเติมแก้ไขให้ นะครับอออกแบบให้และต่อไปอก็จะทำด้วยครับเป็นระบบ เผา เผาไม้ ชุดละสี่เตาแต่เราสามารถเผาทีละเตาสองเตาได้ถ้าเกิดไม้ไม่พอถ้าไม้พอเราเผาพร้อมกันเลยครับสี่เตาจะประหยัด ครับสี่เตา มีห้องเผาไหม้ควัน ห้องเดียวเพราะฉะนั้นควัน แม้แต่นาทีเดียวก็จะไม่ให้ออกแล้ว เราจะเอามาเข้าห้องเผาไหม้หมดเลย แยกย่อยแต่ละเตา แต่ละเตาก็คือแบบนี้นะครับเป็นโดมโค้ง โค้งอิฐโค้งโค้งวน หาจุดศูนย์กลางนะครับ สูง สามเมตรกว้างสามเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางสามเมตร นะอวาดโดยประมาณให้พอเข้าใจเท่านั้นครับ เพราะว่า อันนี้คือแบบ พิมพ์เขียวแบบเริ่มต้นนะครับ อันนี้คือรางรอบโดยรอบเตาเตาหนึ่งเตานะครับหรือว่าหนึ่งอะตอมนะหนึ่งอะตอมหนึ่งเตาหนึ่งเตานี่ก็จะเป็นแบบนี้ มีท่อรอบเลยแล้วก็มี ท่อออกมาจากเตามามาที่รูเตารูเตานี่ก็จะวิ่งรอบกันถึงกันได้หมดครับควันเนี่ย ครับไม่ว่าลมมันจะโยกไปไหนอะไรไปตรงไหนไม่เกี่ยวนะครับ ควันนี้ก็จะออกมาที่ท่อรอบเตาแล้วก็วิ่งเข้าสู่ใจกลาง การเผาไหม้เตาอื่นๆก็จะอยู่ตามตามตำแหน่งเขานะครับ ทั้งหมดสี่เตา นะลักษณะการทำงานก็คือ นำควันรอบโดยรอบเตาเพราะว่าเตาขนาดใหญ่นี้เราไม่สามารถที่จะทำควันออกด้านใดด้านหนึ่งได้ เราจะต้องออกรอบๆเตา ถ้าออกด้านเดียว นะด้านเดียวเนี่ย ความร้อนจะไม่ถูกแบ่งเพราะว่าความร้อนกับควันนี้เขาจะสมดุลกันเขาจะออกทางนู้นทางนี้เนี่ยกระจายกระจายกัน เพื่อให้ถ่านนี้สุกทั่วถึงนะครับการออกแบบรูระบายก็เลยต้องออกแบบ ให้รอบเตา ครับรอบเตาแต่ระบบการดูดควันหรือว่าลำเลียงควันเนี่ย เราก็ใช้พัดลมช่วยเป่า เป่าไล่ไปเลยเป่าไล่เข้ามาเพื่อมาเข้าโดม เข้าโดมเข้าห้องเผาไหม้ในใจกลางนะครับ เตาแต่ละเตาก็เป็นการก่ออิฐนะครับก่ออิฐเรียงเรียงเรียงโค้งเข้าหา จุดศูนย์กลางไม่ต้องมีส่วนประกอบใดๆทั้งสิ้นนอกจากอิฐก้อนอิฐอย่างเดียวนะครับ การเรียงสมัยนี้ก็คือว่าเขาก็เรียงมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเรียงอิฐการเรียงอิฐเขาเข้าใจครับ อตัด ตัดคำอธิบายตรงนั้นไปเลย เพราะว่าอันนี้ไม่ได้บอกว่า เตา เตา เอ ของอนี่ไม่ได้บอกว่าเอ่อ ต้องย่ำด้วยดินย่ำด้วยแกบย่ำด้วยอิฐย่ำด้วยอะไรไม่ใช่เป็นการก่อด้วยอิฐเลย เอาอิฐแดงมาก่อเลยนะครับ คือจะอธิบายแค่ว่า วิธีการเผาไหม้ควัน วิธีการทำให้เตาไม่มีควันเท่านั้น คือจุดประกายจุดสำคัญที่สุดที่อ ที่อมาพูด นะครับในแบบของการออกแบบเตา เผาถ่านในยุค ต่อไปคือยุค ยุคในอนาคตนะครับ เตาจะต้องเป็นรูปแบบนี้ก็คือสี่เตาจะเป็นหกเตาแปดเตาก็ได้นะครับถ้ามันเนื้อที่วางพอนะครับแล้วก็ วางไปเลยนะครับกระจายไปหกเตาก็ได้ครับ สามารถมีเอ่อห้องเผาไหม้ห้องเดียว เขาเรียกว่าห้องเผาไหม้ควัน ห้องนี้จะไม่เกี่ยวกับ การทำงาน ให้ความร้อนในเตาเพราะว่าเตานี้ถูก อบและเผาฟืนโดยตรงอยู่แล้วแต่เป็นลักษณะการอบคือครอบด้วย ครอบด้วยอิฐครับเป็นการอบเผาแบบอบแล้วก็หรี่ได้หรี่ความร้อนหรี่อะไรตามระบบครับตามระบบทำไปเลยครับ ที่เคยทำนั่นแหละ แต่ที่สามารถเอามาประยุกต์นะครับ กับท่านที่มาชมงานของอแล้วนะครับถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนี้ชมคลิปนี้ จะเริ่มเห็นความชัดเจน ในการออกแบบเตา ในอนาคตนะครับ ว่า เราสามารถเผาไหม้ควัน โดยการตั้งเตาอยู่เป็นกลุ่มแบบนี้นะครับเป็นกลุ่มแบบนี้แล้วก็เชื่อมโยงเข้ามาในห้องเผาไหม้ในใจกลาง อันนี้รับผิดชอบ รับผิดชอบการกำจัดควัน ควันทั้งหมดถูกกำจัดโดยชุดกลางนี้ชุดเดียวครับ เพื่อเป็นการรักษา บรรยากาศชั้นบรรยากาศของโลกแล้วก็รักษาสมดุลนะครับ อจึงพยายาม ค้นคิดค้นคว้าระบบเตาที่ คิดว่าดีและเหมาะสมที่สุดนะครับเหมาะสมที่สุดในการที่จะพัฒนา ในระบบการเผาไหม้ควันคือไม่ให้มีควัน เตาทั้งหมดไม่ให้มีควัน จะให้มีเล็ดลอดออกแค่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะส่วนใหญ่จะถูกเผาไหม้ในห้องควบคุม หรือว่าห้องเผาไหม้ควันนี้เลยนะครับระบบการกำจัดควันมีทั้งหมดสามระบบ สามระบบคือระบบ กำจัดโดยความร้อนสูงก็คือการเผาไหม้ ขั้นที่สองคือโดยการควบแน่นก็คือการกั่นควันหรือว่าควบแน่นควัน ให้กลายเป็นน้ำส้มควันไม้ อันนี้ก็ช่วยลดปริมาณควันลงไปได้อีก ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เราจะมีหม้อต้มหรือว่ากาต้มน้ำซึ่งอยู่ในชุด เผาไหม้ควันนี้โดยตรงนะครับ ซึ่ง A สาม ของอนี้ก็จะบอกเรื่องว่าเราเอาไอน้ำ มากำจัดควันได้ยังไงก็คือตรงนี้ครับเราไม่ต้องไปเสียพลังงานอื่นเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าชุดนี้คือชุดให้ความร้อนเราก็เอากา มีกา ล้อมรอบในโดมเนี้ยล้อมรอบเลยแล้วก็กากวยกาก็ ชี้ออกชี้ออกแล้วก็เติมน้ำลงไปในกานะครับ เพราะฉะนั้นกาพอกาโดนความร้อนน้ำในกาก็จะพ่นกลายเป็นไอ ไอก็จะพ่นนะครับไอจากกาก็จะพ่นเข้าจุดศูนย์กลางนี้คือไปรวบรวมไปเก็บเอาควัน ไปเก็บเอาควันให้หนักมีน้ำหนักแล้วก็ตกลงมาที่ ที่ ห้องเชื้อเพลิงหรือว่าที่การลุกไหม้อีกครั้งหนึ่งก็จะเผาไหม้ไปอีก อีกครั้งหนึ่งเผาไหม้ไปอีกครั้งหนึ่งนะฝุ่นก็จะย่อยเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะครับจนแทบจะไม่มีเหลือ สุดท้ายเขม่า ควัน หรือว่าควันไฟฝุ่นละอองต่างๆก็จะถูกอากาศร้อนดันขึ้นสู่ที่สูง เรา ก็จะวนมีท่อในนี้นะครับท่อในนี้ส่วนหนึ่งวนเก็บเข้ามากันเป็นน้ำส้มควันไม้ตลอดเวลาอีกส่วนหนึ่งซึ่งไม่ใหญ่เท่าไหร่ละ เป็นท่อเดียวรีดรีดลงมารีดลงมาให้เหลือท่อเล็กพอรีดลงมาปุ๊บตรงขั้นสุดท้ายนี้ จะถูก กำจัดควันหรือว่าเก็บควันโดยการ โดยไฟฟ้าสถิตนะครับโดยการการต่างต่างศักนะครับทำเป็นระบบไฟฟ้าสถิตก็คือดูด ดูดเอาตะกอนควันหรือว่าเขม่าวควันเนี่ยไปจับอยู่ที่ โลหะที่เราทำให้เกิด การเกิดเป็นไฟฟ้าสถิตขึ้นนะครับมีแรงดูดดูดควันนี้เก็บเพราะฉะนั้นควันที่จะเล็ดลอดออกนี้จะน้อยมากเลยครับจะน้อยมากครับพร้อมทั้งกลิ่น กลิ่นที่เกิดกลิ่นที่เกิดในเตาเนี่ยนะครับ จากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะก๊าซฮีเลียมก๊าซไฮโดรเจนนะครับ ก๊าซต่างๆนะครับมีทั้งหมดที่อรู้นะครับ แต่เราไม่คุ้นคุ้นคุ้นเคยนะครับอก็จะไม่ได้พูดนะครับ สารที่อยู่ในควันน่ะก็จะมี ฟีนอลมีฟอร์มาลดีไฮด์นะครับ มีเมทานมีแอซิโทนนะครับส่วนก๊าซก๊าซต่างๆที่พอจะรู้กันทั่วไปนะรู้กันง่ายๆก็คือไนโตรเจน ไนโตรเจนมันก็มีอยู่ในอากาศนะครับมีเทน ไฮโดรเจน เมทานนะครับเมทาน ไอโซบันตานนะครับ เบนเซนนะครับเบนเซนนะครับมันไม่ใช่เบนซินนะเป็นเบนเซนหรือว่าเบนซินนั่นแหละนะจริงๆก็คือเบนซินนั่นแหละแล้วก็มีไฮโดรเจนซัลไฟด์มีคาร์บอนมอนอกไซด์พวกเนี้ย พวกเนี้ยเมื่อไปรวมกับก๊าซออกซิเจนแล้วมันจะสามารถติด เผาไหม้ตัวเองได้เลยครับติดเป็นไฟได้นั่น มันก็จะเปลี่ยนไปอีกรูปหนึ่งนะครับเป็นรูปหนึ่งซึ่ง การกำจัดโดยความร้อนทำให้ พวกคาร์บอนพวกธาตุที่พ่วงท้ายอยู่นะพ่วงท้ายอยู่ในในก๊าซต่างๆนี้ก็จะหายไปก็จะกลายเป็นก๊าซบริสุทธิ์นะที่สามารถ ปล่อยคืนสู่ชั้นบรรยากาศได้โดยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและสะอาดมากยิ่งขึ้นจนถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราแทบจะไม่เห็นควันออกมาจากปล่องเลยมันจะเป็นแค่เป็นไอ เป็นไอไอไอออกมาหรือว่าเป็นไอน้ำเท่านั้นที่ออกมาจากนี่ครับเพราะไอน้ำจากการต้มน้ำนั่นแหละครับเราเหมือนว่าเราต้มโรงกลั่นไฟฟ้าเลยเราต้มต้มน้ำน้ำมันก็จะพ่นไปจับออกควัน นะควันขั้นสุดท้ายเนี่ยหรือว่าขั้นที่สองที่สามเนี่ยนะครับมันก็จะกำจัดด้วยสามวิธีอยู่ในเตาเดียวนะครับเรียกว่า three in one เลยสามอย่างเลยกำจัดควันด้วยวิธีถึงสามอย่างนะครับส่วนเตาอปัจจุบันนี้นะครับที่อ ผลิตทำให้ไร้ควันก็คือกำจัดด้วยสองอย่างก็คือว่าควบแน่นกลายเป็นน้ำส้มควันไม้ กับเผาด้วยความร้อนนะครับสองอย่างยังไม่มี ยังไม่มีสามอย่างก็คือเอ่อไอน้ำ และเตา เตาสุดท้ายเตานี้สามารถ กำจัดควันได้สี่อย่างเลยก็คืออีกอย่างนึงก็คือไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิตนี่คืออยู่สุดท้ายเลยครับ อันที่หนึ่งเนี่ยคือเผาด้วยความร้อนนะครับข้อที่หนึ่งนะครับการกำจัดควันเนี่ยด้วยการ กำจัดด้วยความร้อนคือเผาไหม้ลุกไหม้ในอุณหภูมิสูงข้อที่สองก็คือควบแน่นคือคือการเอาน้ำ ครับเอาน้ำ มาประกอบให้เย็นให้ให้ควันในเย็นควบแน่นกันกลายเป็นน้ำส้มควันไม้ ควันก็จะลดลงไปอีกอีกระดับแล้ว อีกขั้นหนึ่งก็คือไอน้ำก็คือมีกาน้ำ พ่น พ่นพ่นไปสู่ควันพ่นไปโดนควัน ไอน้ำก็จะจับ จับพวกเขม่าพวกควันพวกเศษผงที่ต่างที่มันใหญ่ให้รวมตัวรวมตัวเป็นก้อนแล้วตกลงมาถูกไฟไหม้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะลุกไหม้แล้วก็ป่นเล็ก และทีนี้นอนก้นจะไม่ลอยขึ้นครับก็จะลดลงไปเกือบหมด ยังไม่หมดครับยังไม่หมดก็วิ่งขึ้นไปอีก จนถึงขั้นสุดท้ายบนสุด ก็จะมีไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิต ก็จะเป็นแผ่นโลหะนะครับแผ่นโลหะตัวนี้จะถูก จะเหนี่ยวนำดึงดึงเอา ไอ้พวกผงควันฝุ่นฝุ่นควันเนี่ยนะครับดึงเอามาจับติดที่โลหะนะครับติด พอติดเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการเคาะเคาะหล่นเคาะหล่นตามระบบนะครับหล่นหล่นลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ ก็จะสามารถ ขจัดควันหรือว่ากำจัดควันได้ เกือบ สะอาดเลยครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับออก็ไม่ให้คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มันต้องมีรั่วไหลบ้างในการขั้นตอนต่างๆครับแต่ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะครับ ยิ่งใหญ่ที่สุดคือเตาใหญ่ขนาดนี้ควันขนาดไหนแล้วครับควันมันจะออกมาสู่โลกเราขนาดไหนนะถ้าเรากำจัดได้อย่างนี้ปุ๊บควันแทบไม่มีแล้วไม่ไม่มีผล ไม่มีผลกับชุมชนนะครับกับประเทศชาติแล้วจะทำให้สะอาด ต่อไปต้องพัฒนาค่อยๆพัฒนาลงไปเรื่อยๆนะสิ่งที่คิดว่ายากนะอก็จะทำให้เราดูว่ามันไม่ยาก แล้วก็สามารถทำให้ ไม่ยากจริงๆเลยทำได้โดยประชาชนโดยคนธรรมดานั่นแหละ สามารถทำได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องไปโอ้โหราคาเป็นล้านเป็นหลายๆล้านนะครับในตั้งการมาเผาไหม้ตรงนี้ต้องใช้เงินงบประมาณหลายล้านเป็นเหมือนเมรุเผาศพนะครับเมรุเผาศพเมรุหนึ่งก็เป็นล้านๆนะครับ เตานี้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเราทำได้ทุกอย่างทำได้ด้วย ด้วยความคิดง่ายๆก็คือกาน้ำเนี่ยแหละกาน้ำตั้งพ่นไอน้ำขึ้นมา น้ำหยอดลงไปมี มีการเติมน้ำมีบอลวาล์วเติมระดับระดับน้ำเราจับทำในกาให้พอดีอยู่ตลอดเวลาครับน้ำก็จะถูกเผาไหม้กลายเป็นไอน้ำไอน้ำก็พ่นไปจับควันแล้วก็ส่วนน้ำเย็นก็มีการระบบหมุนเวียนการหล่อหล่อน้ำเย็นน้ำร้อนลอยตัวขึ้นสูงปุ๊บก็ไหลไหลออกไปน้ำเย็นก็เข้าไปแทนที่ก็จะมีการควบแน่นควันส่วนวิธีสุดท้าย ก็เรื่องไฟฟ้าสถิต ครับอันนี้ก็เทคโนโลยี เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเล็กน้อยนะครับเพิ่มมาอีกเล็กน้อย ส่วนการที่จะจุดไฟ ก็เหมือนของเตาอง่ายๆก็คือว่ามีมังกรพ่นไฟนะครับมีการเติมอากาศเข้าไปในชุดเผาไหม้ตรงนี้นะครับเผาไหม้ตรงนี้ก็จบกระบวนการนะครับจบกระบวนการง่ายๆ นะครับกลายเป็นของง่ายไปแล้วต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็มีเพิ่มเติมให้ดูแล้วก็มีแยก วิธีการต่างๆในการกำจัดควันแนวคิดแล้วก็ เป็นพิมพ์เขียวเป็นข้อคิดที่ออกำหนดแล้วก็วางไว้แล้วแน่นอนเลยนะครับว่าจะต้องทำยังไงขั้นตอนยังไงนะครับอยู่ในนี้ นะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆหรือว่าข้อปลีกย่อยต่างๆอจะทำให้ดูเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีเวลาออกก็จะทำเพิ่มไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับเก็บความรู้กันไปนะครับ ส่วนเตานี้เราทำให้เล็กได้ใหญ่ได้ครับ เราจะทำให้เป็นสามเมตรเหลือเมตรกว่าๆก็ได้นี่เราก็ย่อลงมาใครที่มีงบน้อยก็สามสี่เตาหกเตาสิบเตาก็ได้เรียงเลยแต่เป็นเตาเล็กเตาเล็กเตาเล็กน้อยๆเรียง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 แล้วก็จุดไฟแล้วเผาเผาเผาควันก็วิ่งไปศูนย์เดียวเราก็มานั่งควบคุมอยู่ที่ศูนย์เดียวแทนที่ เราจะจ้างคนนะคนละเตาสองเตาหนึ่งนี่ใช้คนสองสามคนเราเอาคนคนเดียวเลยมาคุมอยู่ที่การเผาไหม้ควันเนี่ยจบเลยเห็นไหมฮะ อจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายน้อยลง คน คนงานที่เราต้องใช้ก็น้อยลงคนควบคุมคนเดียวคุมไฟอยู่ตรงนี้เลยนะ เปลี่ยนเวรยามเอาก็คุมคุมจุดเดียวเลย คุมไฟอยู่จุดเดียวเลยควันทั้งหมดนี้ไม่ได้โผล่ออกมาให้เห็นเลยไม่ต้องนั่งดมควันเลยควันวิ่งเข้าอยู่ระบบอย่างเดียวมุดอยู่ใต้ดินนะครับควันมุดอยู่ใต้ดินเผาไหม้เสร็จแล้ว จากเป็นอากาศที่ว่าอากาศเกือบดีแล้วใสแล้วเนี่ยถึงจะพ่นขึ้นนี้นะครับพ่นขึ้นนี้ไม่ใช่ควันแล้วนะเป็นไอแล้ว เป็นไอน้ำ ครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจอนะครับเพื่ออจะได้ค้นคว้าค้นคิดรายละเอียดและก็สิ่งประดิษฐ์ ต่างๆนะครับโดยเฉพาะการเรื่องการพลังงานความร้อนเกี่ยวกับเตาไฟนี้ อก็สามารถรวบรวมค้นคว้าค้นคิด เพิ่มเติมได้ขึ้นมากเรื่อยๆเรื่อยๆครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆหลายท่านที่ให้ความรู้มานะครับที่ให้ความรู้มารวบรวมมาอก็มารวบรวมปฏิปต่อครับ แล้วก็เอามาประมวลทำเป็นสามารถทำเป็นพิมพ์เขียวนี้ขึ้นมาได้นะครับขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ